ครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปดู ความคืบหน้าของการเกี่ยวถั่ว ซึ่งข้างหน้าเราอ่ะจะเป็นหุบเขา สูงชัน ที่เราเห็นกันข้างหน้านี่คือภูเขาที่เขาเรียกว่าเขาบ่อพลอย เขามักจะไป ล่อนพลอยกัน เพราะว่า มันมีพลอยอยู่ในหุบเขานั้นนะ ด้านหลังเขาจะเป็น เขาเรียกว่า อุทยานห้วยขาแข้ง รถของผมทำงานอยู่ด้านใน ผมยังไม่ได้เข้าไปเลย เห็นเขาว่าเจอหมูป่านะ เพราะว่า หมูป่าชุม หน้าฝนด้วย มันมีกวางลงมาจากภูเขาอะตรงด้านหลังน้ำตก ผมมีเวลาเดี๋ยวจะพา ไปดูอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ชม บริเวณรอบๆก่อน